ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอการแก้ปัญหาหอยเชอรี่กัดกินต้นข้าวครับ วิธีแก้เป็นแบบใด คลิปนี้จะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาของเฮาได้เตรียมตัวครับ เพื่อรับมือกับสิ่งที่บ่คาดคิดครับ นั่นก็คือฝนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาไถนา เพื่อเตรียมตัวหว่านข้าวครับ แก้ปัญหาหอยเชอรี่ครับ ครับ สำหรับย่างเข้าเดือน 6 ก็เป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาของเฮานี่จะได้เริ่มฤดูเพาะปลูกข้าวครับ ซึ่งช่วงเดือน 6 นี่เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกครับ บ่ว่าจะเป็นพืชตัวไหน บ่ว่าจะเป็นพืชล้มลุก แต่ว่าที่สำคัญนี่ พืชเศรษฐกิจอย่างข้าวนี่ มีความสำคัญมากครับสำหรับชาวนานี่ ซึ่งหลายท่านมือใหม่ครับ ส่วนมากที่จะเป็นมือใหม่ เด็กน้อยใหม่ ยังบ่ทันได้หว่านข้าวนี่ ยังจะบ่มีความชำนาญ บางครั้งอาจจะเลือกช่วงเวลาที่บ่เหมาะสมครับ บางท่านก็รอฝนตกมาแฮง ตกบ่หยุดนี่ก็ลำบากครับ เลือกผิด แต่ว่าสำหรับจากประสบการณ์นี่ของผมนี่ อยากจะถ่ายทอดปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องมือใหม่ครับ ได้นำไปปรับใช้ในนาเจ้าของ เอาไปลองเบิ่งครับ ช่วงระยะเวลาของผมนี่ ประมาณวันที่ 1 พฤษภานี่นับไปเลยครับ เริ่มต้นไถ ไถแล้วก็หว่านได้เลยครับ อาจจะ 4-5 มื้อ หรืออาทิตย์หนึ่ง ให้เสร็จภายในต้นเดือนนี่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่านาผมนี่เป็นที่รับน้ำ มันจะแก้ปัญหาของ การกัดกินของหอยเชอรี่ครับ ซึ่งหอยเชอรี่นี่ มากับน้ำครับน้ำ มาหลายเท่าใดหอยเชอรี่มาหลายคือกันครับ กัดกินต้นข้าวเบิดครับ ซึ่งเขาอยู่ในช่วงระยะ ที่มันยังอ่อนอยู่นี่ หอยเชอรี่นี่มักครับ หลังจากนั้นแล้วคันกัดกินแล้วนี่บ่สามารถที่จะ ถอดยอดออกมาใหม่ได้ครับ แก้ปัญหาโดยการดำหลังจากดำไปแล้วก็ยังกินคือเก่าครับ แก้ปัญหาบ่สุดครับ วิธีแก้ของผมคือหว่านข้าวตั้งแต่ต้นปีเลยง่ายดีครับ เพราะว่าต้นหยังต้นข้าวแข็งนี่ หอยเชอรี่นี่สิ บ่กัดกินครับ เพราะว่า ต้นข้าวนี่ มันแข็ง แล้วก็มันกินยาก จากการสังเกต ก็เลยเลือกช่วงเวลาที่ประมาณนี้ครับ ช่วงต้นฤดูกาลนี่1 พฤษภาคมนี่ ทำการไถหว่านได้เลยครับสำหรับนา ที่เป็นนาลุ่มรับน้ำครับ แต่ว่า นาดอนนี่อาจจะไถยังบ่ทันเข้าครับ เพราะว่ามันแห้งมันแล้งแน่ บ่ได้ไถ กบตัวฟางเขาไว้ ฝนตกลงมาเทื่อหนึ่งหรือสองนี่ น้ำอาจจะบ่ทันซึมลงถึงขนาดต้อง ใส่รถไถไถเขาครับก็ต้องรอไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าสำหรับของผมนี่ฝนตกมานี่น้ำมันซุ่มแล้ว มันไถเขาครับ มันก็เลย ต้องไถก่อนหว่านก่อน เพื่อ แก้ปัญหาของหอยเชอรี่ นี่สำหรับมือใหม่ อาจจะยัง บ่ทันเห็นปัญหาของหอยเชอรี่ครับ แต่ว่าของผมนี่เจอปัญหามาแล้ว คันได้มีหอยเชอรี่นี่กัดกินต้นข้าวนี่ บ่ทนไปหาต้นกล้ามาดำใหม่ครับหลังจากดำใหม่แล้ว หอยเชอรี่ก็ยังกัดกินคือเก่า ผมเลยแก้ปัญหาใหม่เลย ระยะ 4-5 ปีมานี่ ผมแก้ปัญหา ด้วยวิธีนี้ครับ หว่านก่อนหมู่ ต้นข้าวแข็ง หอยเชอรี่ก็บ่กัดกินครับ ซึ่ง หอยเชอรี่นี่ การแพร่พันธุ์ของเขานี่ค่อนข้างจะรวดเร็วครับ มีน้ำไหลมาเท่าใด การแพร่ระบาด กับ แห่งตั้งแต่หลายขึ้นครับ ปัญหาใหญ่เลย สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสม ขึ้นอยู่กับภูมิภาคของแต่ละท่านครับ เลือกช่วงเวลาเอา จะหว่านข้าวนาแห้งหรือหว่านข้าวนาตม ก็สามารถทำได้ครับ แต่ปัญหาของผมนี่คือหอยเชอรี่ ซึ่งการที่จะไปลงทุนใช้ยากำจัด มันก็ลงทุนหลายครับ ทำให้สิ้นเปลืองต้นทุน ซึ่งขายข้าวนี่มันก็ราคามันก็ผันผวนตามราคาตลาด เฮาบ่สามารถที่จะกำหนดราคาได้ ทำให้ต้นทุนนี่บานไปอีกครับ กำไรมันก็ต้องน้อยลงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าการบริหารจัดการในช่วงระยะเวลาที่มันเหมาะสมนี่ ก็สามารถช่วยให้พี่น้องนี่จัดการกับปัญหาต่างๆที่มันง่ายขึ้นครับ อันนี้คือแก้ปัญหาหอยเชอรี่ครับ ก็คือหว่านข้าวให้ต้นระยะที่มันต้นแก่ก็สามารถแก้ได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ การแก้ปัญหาของหอยเชอรี่ ก็คือหว่านข้าวตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับ เพื่อให้ต้นข้าวมันแข็งครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ